โอเค ในวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสามัญสำนึกในเกเฮน่ากันหน่อย ซึ่งมันมีอะไรบ้างก็มาลองดูกันนะครับ มาเริ่มกันตั้งแต่คดีความในเกเฮน่าในแต่ละเขตนั้นโดยเฉลี่ยมักจะเกิน 100 คดีต่อปี ต่ำกว่านั้นก็คือเขตที่มีความสงบสุขมากเป็นพิเศษ และเรื่องแก๊งอันธพาลตีกันเพื่อแย่งชิงพื้นที่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติด้วย เรื่องต่อมาออนเซ็นในเกเฮน่านั้นเกิดได้ทุกที่แม้กระทั่งมันจะเป็นบนทางด่วนก็ตาม เรื่องต่อมาหากมีการระเบิดในร้านอาหารอย่าได้ตกใจเพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นปกติอยู่แล้ว และในอาทิตย์หนึ่งนั้นจะมีนักเรียนที่ต้องไปล้างท้องในห้องพยาบาลอยู่เป็นประจำ เรื่องต่อมาคำว่าหินะกำลังมานั้นสามารถหยุดได้ทุกสิ่ง และถ้าคุณยังไม่บาดเจ็บแล้วก็อย่าได้ริท้าทายกับคุณพยาบาลของเกเฮน่าเรื่องต่อมาอาชญากรต่างๆในเกเฮน่านั้นจะโดนลงโทษตามกฎของสถาบัน แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะกลับมาก่อคดีอีกครั้ง และเหตุผลก็เรื่องเดิมๆด้วย เรื่องต่อไปอย่าได้วางใจหน่วยงานความมั่นคงจนกระทั่งโซราสกิฮินะมาถึงที่เกิดเหตุ เพราะถึงจะเป็นเจ้าหน้าที่ของ Pandemonium Society ก็อาจจะช่วยอะไรคุณไม่ได้